เราต้องบอกนะครับว่าสภาพของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นั้นเนี่ยเป็นรัฐบาลเพียงแค่กฎหมาย รับรองให้เป็นรัฐบาล เพราะวันนี้ในสภาพพฤตินัยแล้วพลเอกประยุทธ์ไม่ใช่รัฐบาล คือไม่สามารถที่จะบริหารราชการแผ่นดินใดๆได้ ทำไปพอแกนๆสักแต่ว่าได้ทำ ในกรณีที่ให้ข้าราชการ work from home เนี่ย ถือว่าเป็นการทำให้ระบบราชการทั้งระบบเนี่ยหยุดชะงัก เพราะว่าทุกคนไปอยู่บ้านหมด ทุกคนก็ไม่ทำงาน พี่น้องประชาชนไปยื่นหนังสือร้องเรียนอย่างทำเนียบรัฐบาลเนี่ย เจ้าหน้าที่ศูนย์ร้องเรียนก็ไม่มีใครอยู่ทำเนียบรัฐบาลเงียบเหมือนป่าช้า สื่อมวลชนไม่ได้เข้าไปติดตามทำข่าวทุกอย่างวันนี้ทำให้เราเห็นได้ชัดว่า สภาพของรัฐบาลประยุทธ์นั้น ไม่มีสภาพความเป็นรัฐบาลเหลืออยู่แล้ว ประกอบกับวันนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนที่ออกมาขับไล่หรือเรียกกันสั้นๆว่าม็อบนั้นน่ะมันเกิดขึ้นทุกหย่อมหญ้าเกิดขึ้นเพราะว่ามันเป็น หลักทางวิชาทางการเมืองเลยว่า เมื่อรัฐบาลปกครองไม่ได้เนี่ย มันก็จะเกิดเหตุการณ์ uprising คือการลุกขึ้นสู้ของประชาชนก็อย่างที่เห็นแหละครับ ก็ไปกันทั่ว คนนั้นจัดม็อบกลุ่มนี้จัดม็อบกลุ่มนี้เรียกร้องกลุ่มนั้นชุมนุม เขาเรียกว่าเป็นสภาพที่ประชาชนไม่ยอมให้รัฐบาลปกครอง เมื่อรัฐบาลปกครองประชาชนไม่ได้แล้วขั้นตอนต่อไปมันก็เกิดเหตุมิกสัญญีเป็นเหตุจลาจลจากการอัพไลซิ่ง ถ้ารัฐบาลเนี่ยซึ่งมีความคิดแบบเผด็จการเหมือนพลเอกประยุทธ์เนี่ย ยังเจตนาที่จะปราบปรามพี่น้องประชาชนอย่างรุนแรงเหมือนกรณีที่เกิดขึ้นในวันที่7สิงหาคมนั้นสถานการณ์ต่อไปมันก็เป็นการลุกขึ้นสู้ด้วยอาวุธทำมือนะครับ อะไรก็ตามที่จิบช่วยได้ก็เป็นอาวุธหมดเนี่ยก็บาดเจ็บกันทั้งสองฝ่ายทั้งผู้ชุมนุมและก็ ทั้ง เจ้าหน้าที่ตำรวจวันนี้ทีมงานส่วนหนึ่งของคณะไทยไม่ทนก็ไปดำเนินการเรื่องนี้อยู่นะครับโดยคุณหมอกมลพันธ์และก็คุณ สุรเดชและก็คุณจอมพลปฏิวัติกำลังไปดำเนินการเรื่องที่เกิดขึ้นในวันที่7สิงหานี่แหละครับและก็เรื่องของวัคซีน ก็จะไปดำเนินการกันเราก็ต้องดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ ต้องยอมรับครับก็มีพี่น้องประชาชนกลุ่มหนึ่งที่ ควบคุมตัวเองไม่ได้แต่ส่วนใหญ่ก็มาใน เรื่องของแนวทางสันติวิธีแต่ไม่ใช่ พี่น้องประชาชนเอาก้อนหินไปเฟี้ยงตำรวจเฟี้ยงขวดน้ำใส่ตำรวจและตำรวจจะมายิงปืนลูกซองใส่กระสุนยางนะใส่ประชาชนมันก็ไม่ได้นะครับมันไม่ใช่ความเท่าเทียมนะแบบนั้นนะ ซึ่งมันผิดหลักสากลอย่างรุนแรง พี่น้องก็เห็นภาพ ผู้ที่ต้องรับผิดชอบเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนครับเจ้าหน้าที่รัฐนั่นแหละครับ ตั้งแต่ระดับผู้สั่งการมาจนถึงผู้ปฏิบัติก็ต้องรับผิดชอบไปเหมือนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจท่านหนึ่งนะครับที่ท่านได้บอกว่า ตำรวจที่มาทำหน้าที่ควบคุมฝูงชนนั้นสุดท้ายจะต้องตกเป็นจำเลย ใน ข้อหา ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา 157 ฟ้องแน่ครับ ตั้งแต่ผู้สั่งการนะครับ เพราะจุดเริ่มต้นเนี่ยมันเริ่มต้นจากการ กระทำของตำรวจก่อนทั้งสิ้นนะครับมีบันทึกวิดีโอไว้อย่างชัดเจนประชาชนเดินเข้าไปสิ่งแรกที่ตำรวจทำก็คือ ยิงแก๊สน้ำตาใส่ เป็นมนุษย์ธรรมดาก็ต้องโกรธแล้วครับนี่มาชุมนุมเพื่อขับไล่พลเอกประยุทธ์นะครับแล้วมาทำอย่างนี้มันก็เป็นธรรมดาที่ประชาชนต้องโกรธนะประชาชนยังไม่ได้ทำอะไรเลยบุกเข้ามายิงแก๊สน้ำตาบุกเข้ามาขับไล่บุกเข้ามาทำลายอย่างนี้ยิงกระสุนยางใส่ประชาชนอย่างนี้มันผิดอยู่แล้วครับ ก็ต้องรับ การฟ้องร้องไปนะครับ แล้วก็ต้องบอกท่านที่เคารพทั้งหลายนะครับว่าบุคคลที่ถูกดำเนินคดีในข้อหามาตรา 157 ถ้าเป็นข้าราชการนะครับ จะไม่ได้มีการเลื่อนขั้นนะครับตำแหน่งก็จะไม่เลื่อนจะแป๊กอยู่อย่างนั้นแหละครับจนคดีสิ้นสุดถ้าคดีสิ้นสุด5ปีก็แป๊ก5ปีจะผิดหรือไม่ผิดก็เป็นอีกเรื่องนึงแต่ถ้าเป็นเหตุการณ์ที่ผมเห็นแล้วในวันที่7สิงหาเจ้าหน้าที่ก็ยากนะครับที่จะปฏิเสธความผิดตามมาตรา 157 ได้ซึ่งเราก็จะดำเนินการกันต่อไปซึ่งตอนนี้กำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่ก็บอกแล้วนะครับว่าถ้าเจ้าหน้าที่เนี่ยกระทำการผิดกฎหมายไม่ได้ยึดหลักสากล เราก็ต้องดำเนินการเอาผิดกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่เว้นแม้แต่กรณีเดียวไม่เว้นนะครับไม่เว้นแม้แต่กรณีเดียวที่ทำนะมันไม่ใช่หลักสากลเลยมันเป็นการกระทำทารุณต่อพี่น้องประชาชน อย่างกรณีขึ้นไปสถานีรถไฟฟ้าเนี่ย จนก็ต้อง เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยต้องเอา แล้วไอ้ บานพับบานกั้นนะครับ ดึงขึ้นมาประตูเหล็กนะครับชักลงมาปิด ตำรวจก็ยังมาตะโกนด่าเยาะเย้ยถากถางประชาชนอย่างนี้ไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วมันอันธพาลแล้วนี่พฤติกรรมอย่างนี้ ไม่มีวุฒิภาวะพวกตำรวจพวกนี้อันนี้ต้องเล่าให้ฟังแล้วก็ต้องถูกดำเนินคดีนะครับทำไม่ได้นะ ประชาชนก็จะกลับบ้านรถไฟฟ้าแล้วบุกเข้าไปเฟี้ยงทั้ง แก๊สน้ำตาลงมาใส่บุกเข้าไปข่มขู่คุกคามเขาอย่างนี้มันไม่ได้นะครับมันไม่ใช่ตำรวจมันอันธพาลคนอย่างนี้เอาละครับก็ต้องถูกดำเนินคดีกันทุกคนนี่คือเรื่องที่ต้องเกริ่นให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง และเมื่อวานนี้วันที่8นะครับก็เอายืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าพี่น้องประชาชนที่มาไล่พลเอกประยุทธ์นั้น ทุกคน เป็น พี่น้องกันนะครับเพราะเรามีภารกิจสำคัญ เพื่อชาตินะครับนั่นคือเอาพลเอกประยุทธ์ออก เมื่อพี่น้องประชาชนทุกฝ่ายทุกความเชื่อทางการเมืองมารวมกันแล้วเนี่ย มันก็ยากนะครับที่พลเอกประยุทธ์จะต้านทานได้เพราะมันต้านทานไม่ได้อยู่แล้ว แล้วเราจึงเห็นทางถอยของพลเอกประยุทธ์ วันนี้นะครับ เริ่มมีการที่จะเตรียมตัว ที่จะหาทางหนีทีไล่ เพื่อไม่ให้ตนเองจะต้อง รับผิด รับโทษหลังจากที่ตนเองนั้นเนี่ย ต้อง ลาออกนะครับไม่มีหนทางอื่นนะครับพลเอกประยุทธ์ น่าจะต้องลาออกอีกไม่นานเนี่ยผมดูลักษณะการเตรียมทางหนีทีไล่ของพลเอกประยุทธ์แล้ว มันมีพระราชกำหนดฉบับหนึ่งกำลังถูกยกร่างขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ท่านทั้งหลายฟังนะครับ เขาเรียกว่า พระราชกำหนดจำกัดความรับผิดสำหรับบุคลากรสาธารณสุขในการรักษาพยาบาล ผู้ป่วย โรค ติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 พ.ศ. นี่หมายถึงว่ายกร่างแล้ว แล้วกำลังจะเสนอ การออกพระราชกำหนดนี้ก็เป็นการออกของคณะรัฐมนตรีนะครับเป็นกฎหมายของรัฐบาลอธิบายให้ท่านได้ เข้าใจ การออกกฎหมายนั้น